หลบเดือยเสร็จปุ๊บมันมาอยู่ท่านี้แล้วมาติดใหม่มันก็เห็นรูเก่าดิ เท่าแก่ผมว่าเท่าแก่สั่งมาผิดแล้วเนี่ยมันไม่บังเนี่ย
เอาก็ไอ้โตนไปวัดหน้างานมาไม่ใช่เหรอ
แล้วมันจะติดท่าไหนอะเท่าแก่ไปเรียกช่างโตนมาอธิบายดิ
โตนลงมานี่ดิ
ครับเฮีย
โตนไอเดียนบอกว่ามึงอ่ะสั่งตลับกุญแจมาผิด
เอ้าผิดเดี๋ยว
มันใหญ่เกิน
ผิดยังไงอะเฮียเนี่ยถูกแล้วผมไปวัดหน้างานมา
อ่ะงั้นมึงติดให้มันดูดิ
ได้จัดให้ส่งเลยเฮีย
ช่างโตนดูด้วยนะผมจะต้องหลบเดือยอันเนี้ยสิบสองมิลมันใช้ไม่ได้มันต้องเอาตลับกุญแจที่มันเข้ามาข้างหน้ามันลึกไป
อืมช่างเดียใครเขาติดตั้งอย่างนั้นนี่เขาแปะไปเลยอย่างนี้เห็นเปล่าเนี่ยแล้วช่างเดียเอาตัวนี้มา เห็นป่ะมันทรง center เป๊ะเลยเห็นไหมเนี่ยบังเป๊ะเห็นไหม เนี่ยสวยงาม
ทีเนี้ยตลับกุญแจมันก็มาเขกนี่ดิมันจะทำยังไงเนี่ยชนเดือย
ตัดทิ้งไปเลยเดือยอะ ตัดเนี่ยเดือยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยออกเห็นป่ะเนี่ยแล้วเหลือข้างบนกับข้างล่างไว้ แล้วส่วน
ตรงกลางอะ
ตรงกลางก็เอาออกไปเลยตัดทิ้ง แล้วก็เนี่ยติด รับล็อกเนี่ยกับเฟรมข้างไปเลยเห็นไหม easy ง่ายๆจบงานง่าย
มันก็ง่ายจริงแหละแต่จะส่งงานผ่านเหรอมันไม่สวย
แล้วแบบช่างเดียวใส่ยังไงเนี่ยเห็นไหมมันติดด้านหน้าเสาเนี่ยเห็นไหม จะใส่ยังไง
ไอ้แป้นแป้นเนี่ยนะติดอะ
ใช่
ก็แกะมาแล้วก็ผ่าไงพอผ่าเสร็จปุ๊บมันก็ยัดได้แล้วเนี่ย
อืมมันจะไม่ยากไปเหรอช่างเดียเนี่ยมันต้องมีตัวค้ำอะไรอีกเดี๋ยวมันก็เคกอะไรอย่างงี้อีกเนี่ยยากไปผมว่า
ก็ไอ้หลังที่แล้วผมก็เปลี่ยนมาเหมือนกันแต่เขาเป็นยูโรแบบใช้เฟรมล่างรอบตัวแล้วจะบากยังไงมันไม่ใช่เฟรมข้าง
ง่ายๆช่างเดียก็บอกให้ฟันหล่อไง
บากเงี้ยนะ ฟันหลอเงี้ยนะ
ใช่บอกไปเลย
แล้วรับล็อกอะ
ติดได้ทำไมจะไม่ได้เนี่ยเนี่ยใส่เข้าไป
ติดตรงไอ้ฟันหลอเนี่ยนะ
ใช่เห็นไหมจบงานง่ายจะตายคิดอะไรยุ่งยากเราอะ
เอารับล็อกแปะอย่างเงี้ยเนี่ยนะเท่าแก่ว่าไง
ใช่
อุบาท
แล้วเท่าแก่จะจบยังไงของมาอย่างนี้แล้วอะ
ก็ทำเหมือนตอนหลังที่แล้วอ่ะเปลี่ยนตลับกุญแจไป
แล้วตลับกุญแจตัวเล็กจะไปเบิกที่ไหนอะ
ก็ไปหักสต็อกเราอ่ะ เดี๋ยวกูหักเงินในตัวเนี่ย
โอเคครับเท่าแก่เดี๋ยวจะได้รีบจบงานเลย
ช่างเดียฝากไว้ก่อนเถอะ